ไหวไม่ขึ้นเดินชนต้อง
ไม่ลงไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไปกลับมาถนน ไม่ขึ้นไป เพื่อนตาย
มาดึงศพมาดึงศพมา
เพื่อนตายที่พุ่มหญ้าน่ะขวาน่ะ
อย่าถือศพเล่นอย่าถือศพเล่นดึงศพกลับมา เพื่อนเราโดนดึง
ลวงลวง
ถอยหลัง
ถอยหลัง
เอาอะไรเอาอะไรบ้าง
เอาแค่ไอเนี่ยยาวิ่งแอร์ลีนอะ
พูดใหม่ดิ
แอร์ลีนแอร์ลีน
ไอ้เหี้ยพวกมึงชอบเป็นอะไรกันวะพูดผิดเหรออะดรีนาลีน
เหี้ยลิ้นเปี้ยเลย
อะดรีนาลีนง่ายไง
อะไรนะ
พี่ฟังง่ายๆดิอาลีนแป๊บเดียวไงไป
อะไรนะ
กดไว้
ไม่ไปเอายา
เข้าได้ป้าขออาบน้ำก่อน
ยาวิ่ง
เขาบอกเขาเหลือ17
พี่เขายอมแล้ว
อ๋อ
ฮะ
เขาพูดกันว่าเหลือ17คนเอง
อะไรอะทำไมอะ
ก็เรื่องของมันดิไม่เกี่ยวกับกูดิ
ไม่
เกี่ยวกูดิ
เล่นไปเลยเล่นต่อจนกว่าสภาเขาจะตัดจบ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ก็ถ้ามันไปยอมก็ให้มันไปยอมแค่นั้นเอง
แจ้งพี่แจ้ง
แบบนี้7ไฟ
ว่า
กล่องที่เจยัง
ฟังผม
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ยอมเขาโดนคูณสองให้เขาไปยอมเลย
ไอพี่มียาวิ่งยัง
มีอยู่ยังไม่หมดไม่ค่อยได้กด
พี่โอเล่พี่สโนมาเอา
แจ้งพี่แจ้งพี่แจ้งเอายาวิ่งเก็บในรถให้หน่อยดิในรถผมเต็มแล้ว
พี่ก๊อตผมยังไม่ได้ยาวิ่งผมเอาหัว
ไหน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 ยกมือดิ
นั่นน่ะหัวขาวอารัน
อะไร อะไรวะปากดีเลยยอมเฉย
ดีตั้งแต่ไฟตั้งแต่ไอ้นั่นแล้วมาไฟแล้วก็ปากดีไม่เลิกไอ้เหี้ยไอ้ตะโก้ไอ้หัวเหลืองไอ้หัวนี่น้ำเงินอ่ะ
มันน่าอายนะเว้ย
ใครยังไม่
พี่โอเล่มาเอาพี่โอเล่
รถคันนี้รถคันนี้
ว่าไงล่ะ
กุญแจ
ใช้ไม่ได้พี่มันใช้แค่อาวุธบอกสาม
ไม่เป็นไร
เอายาวิ่งเก็บให้หน่อย
เขาด่าพ่อหนู หนูอีโมเขาบอกว่าอีควายแล้วมันก็บอกอีควายพ่อมึงหรอมันบอกอย่างเงี้ย
เอายาวิ่งเก็บในรถก่อน
อุ้ยพี่กิฟให้พี่สโน
สล็อตสงครามเขาที่ปากแซบใช้ได้นะไอ้เหี้ย กูละชอบจริง
หนูเล็งหัวส้มอย่างเดียวหนูลาดรอยยิ้มหัวส้มอ่ะ
ๆไอ้เหี้ยหัวส้มก็พุ่งจะมาหากูอยู่นั่นไหนสัตว์ กูไอ้เหี้ยเจมส์จะล่อกูอีกแล้ว
อีกขวดอีกขวดเดี๋ยวกูไม่เป็นไรขวดถูกหาที่ใส่
มาพร้อมยัง
เจ๊มายัง
มาแล้วมาแล้ว
ที่ได้ยาวิ่งอ่ะ
มีใครยังไม่มาเปล่า
พี่รถคันนี้มันอ้วนจังวะนอกจากแก่แล้วยัง
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ทันบัฟเขาเลยไอ้เหี้ยบัฟกูก่อนละ
ไฟท้ายขอใช้ไม้สกิน
เอาเจ๊
รถเพื่อน
พี่เขาพร้อมชนจัด
ชนเนี่ย
พร้อมชนจัด
จอดรออยู่ตรงนั้น
ทะลุไปอีกฝั่งนึงทะลุไป
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป ข้ามไปข้ามไป
จะอัดฉีดปัด
โลเขาอยากได้ที่เราเขาไปฉี่ที่เรา
นี่แหละตรงนี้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 
ฉีดทับที่เราเว้ย
ตรงนี้แหละพอละ
เราลืมกบ
หลังรถเรานะ
พร้อมแล้วลงพร้อมแล้วลง
เอ้ยข่าวดีมีข่าวดี
ข่าวดีอะไรอีก
มุมร้อยฝั่งเรา
มันบื้ออย่างวะ
ไม่เขาอยากอยู่ที่เราไง position เรามันดี
เอาศพไว้หลังรถนะดึง
เอาศพไปหลังรถเลยนะ
เดี๋ยว
เปิดตัว L ไว้หลังรถเหรอ
ทิ้งไว้เถิบ
ใช่เก็บเปิดท้ายรถแล้วก็เก็บไว้อะไร
เอาไว้ท้ายรถใช่ไหมหลังศพ
หนังฆาตกรจัด
ขาดศพ
ไปนะ
<laughs>
ฟัง
กูหน่อยฟังกูหน่อย เดี๋ยวมาดันมาข้างหน้าดันมาข้างหน้า
แล้วทำไมโลโก้แก๊งเขาข้างหลังแม่งเหมือนเราชิบหาย
ฟังเข้ามางงเหมือนกัน
ดันมาข้างหน้าหน่อยดันมา
เฮ้ยข้างหน้ารอก่อนข้างหน้ารอก่อนใจเย็นข้างหลังมาไม่ทัน
ข้างหลังทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนโลโก้
ข้างหลังขาสั้นครับแป๊บนึงนะ
โอเค
ขึ้นมา
ดันมา
ไม่อยู่หลังบ้านเนี่ยเฮ้ยขึ้นไหม
เขาเริ่มแล้วเขาเริ่ม
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปาดิแซด
ยิงตัวขวาสุดดิ
ไว้ไม่ขึ้นเดินชนโต๊ะ
ไม่ลงไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไปกลับมาถนน ไม่ขึ้นไป เพื่อนตาย
มาดึงศพมาดึงศพมา
เพื่อนตายที่พุ่มหญ้าน่ะขวาน่ะ
ดึงศพเล่นอย่าถือศพเล่นดึงศพกลับมาเพื่อนเราโดนดึง
ล้วงล้วง
นุ่ม
เอาศพมาชุบ
ถอยหลัง
โอ้พี่ตากาบือ
กูโดนอีกแล้วเนี่ย
โอ้เสียเจ็บโดนนั่นดิเจ็บโดนนั่นดิ
เอาศพ
พี่ฝากศพหน่อย
แต่เอาศพไปกัน
เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่คนนึง
เขาอ้อมซ้ายมาเขาอ้อมซ้ายมา
เอาศพทะลุไปหน่อยดิ
เขาทะลุมา
ทะลุหลังบ้านไปเลย รถไปเลย
ไอ้เหี้ยควายโดนวิ่งตอน
เอาศพมาฝั่งตรงข้ามเอาศพมาฝั่งตรงข้าม
เอาศพไปไว้หลังรถได้เอาศพไปไว้หลังรถได้น้องใจเย็น
เนี่ยเขาเอาศพนะเขาเอาศพนะ
ศพออกดึงศพออกอีก
ดึงศพออกจากมือดิ เพื่อนตาย
เพื่อนนะ
เอาศพเพื่อนหน่อยเพื่อนตายตรงนี้เยอะ
มีดมีดมีด
เปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดได้แล้ว
มึงเข้าบอดิมึงเข้าบอดิ
เฮ้ยมึงเอาศพไปด้วยดิไอ้เหี้ย
บ้านหน่อย
พี่โนเบลกลับเล่นกับเพื่อน
กลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อยสกอตกลับบ้าน
เออกลับบ้านศพตรงนี้ทิ้งไว้ไม่ต้องอุ้มไปไม่ต้องอุ้มไปไม่ต้องอุ้มไปพี่ไม่ต้องอุ้มไปโอ้ไป
ไอ้หมวกน้องใครวะ
เฮ้ยศพเพื่อนโดน
สกอตกลับมาบ้าน
เพื่อนก่อน
เอาเงียบเงียบ
ที่เราเยี่ยวไว้
ผีปากฉลามไม่
ตรงกูเนี่ยไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอ
ตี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 
เขาเปลี่ยนปืนมาหลังบ้าน ไปหลังบ้านหน่อย
พี่อยู่เนี่ย
อย่าวางศพอุ้มศพไว้
สวยสวย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดหน่อย
เปลี่ยนมีดเขาเหลือน้อยแล้ว
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนนี่เหยียบศพเลย
เฮ้ยไม้ยืนมองดูเพื่อนทำไมเปลี่ยนมีดดิ
ไอ้ถือศพเล่นน่ะมึงเอาศพกลับมาก่อน
ไม่ต้องยิงแล้วไอ้เพื่อนเบิร์ด
เปลี่ยนมีดกลับมา
อะไรมึง
จบแล้วมันจะจบแล้ว
กลัวรันหลงรักข้องใจเด้งมานะเว้ย
โหลโหลใครป้ามึงครับฮัลโหล
แก๊งไอ้ควายเหี้ยถ้าถุนไอ้ควาย
พี่พลอยไอพี่พลอย
ใครเขาสอนแก๊งมึงบัฟน้ำแตกไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ฮัลโหลครับกูเป็นหัวหน้าแก๊งสกอตครับที่อื่นอ่ะ
มึงฟังกูนะ
สกิลเพล
ฟังกูนะวันหลังอย่าเสลอบัฟพวกกูในกิจกรรมนะไอ้สัตว์
พี่แชงพี่แชงพี่แชงมานี่ดิมาตรงพี่พลอยที่มันด่าชื่อสกอตเนี่ยเอาไว้
ไอ้เหี้ย
อัน
ชื่อสกอตมาทำเนี่ยมันบ้าเนี่ย
มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ย
อันนี้เจนหลักเขาไปน้องไอ้เหี้ย
แต่ไม่ดีแค่ปาก
เจนหลักเขาไปน้อง
มันก็ไอคนเดียวกับที่มันแหลมหรือเปล่า
มึงรู้จัก
แหลมในไอ้นั่น
โง่ ชิบหายเลย
ไอคนนี้แหละ
ไม่รู้เรื่องทำทรงพูดปัญญาอ่อน เหี้ยมึงมีสมองมั้งปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมืดไอ้เหี้ยมืด
กูถามจริงเหอะมึงได้ดูบ้างไหมมึงได้ดูรายชื่อบ้างไหมว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊งไงเหี้ยโง่หรือว่า
นี้ก็แหกดูบ้างไอ้เหี้ย
หรือว่าสัจดาหรือยังไงไอ้เหี้ย
พูดไปร่ำต่อ
ด่าอย่างอื่นไม่ว่า
รู้จักแก๊งสกอตแล้วไม่แหกตาดูเลยว่าหน้ากูเนี่ยยืนอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
นะ
แดงเช
ไอ้เหี้ยถึงมันจะเป็นแก่โลเพแล้วก็
มึงมองดูมึงมองดูหน้าแก่ๆของกูแล้วมึงจำไว้
หน้ามันดูหน้าแก๊งเป๊ะเลยไอ้สัตว์
พลังบวกเชิงลบจัด
พี่เจมันนี่พี่เจมันนี่
ออกจากขยะออกจากขยะ
เอ้ย
เอาครับพี่พี่
อย่าด่าอย่าด่าพี่เจมส์ขนาดพี่เจมส์กูตีนะ
ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
แต่พี่เกมไม่ได้กลัวพี่เกมมา
อ้วนไปไหนรถอ้วนอยู่นี่
รถคู่คันไหนอ๋อคัน
ไอ้สัตว์หารถตัวเองไม่เจออะไรไอ้หลังจากด่าเสร็จ
ลืมรถ
เฮ้ยมันจะไปชนรถมันเล่นทำไมล่ะไอ้เหี้ยนั่น
แรงค้าง
ไอ้เหี้ย
มีคนยิงก่อนออกเมื่อกี้
น้องโทษทีเบรกรถเบรกพี่มันไม่ค่อยดีน้อง
พี่แฉง
ว่าไง
เมื่อกี้ไปล้วงปืนใช่ปะจากบ้านมันแม่งพาตาวิ่งอ้อมโลกพี่ คือมันวิ่งหนีตาแล้วมันก็ยิงนาโนไปเรื่อยตากดยาวิ่งยาวิ่งตามปัดนาโนตามแม่งก็พาวิ่งอยู่เหมือนกันอะ
เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
ไฟแรกเขาเรียกลองสคริปต์ปะ
ไฟแรกอยากไม่ไฟแรกเราอยากรู้ไงว่าเขาจะบัฟเราขนาดไหนไง
ใช่ไม่ไอ้เหี้ยมึงอย่าอ้างเลยไอ้เหี้ยแพ้จริงกันแล้วน่ะ
อ้างของแก๊งสกอต
ไอ้เหี้ยไฟแรกมั่วจริงไม่มีอะไรเลย ทะเลยังอยู่ไหมพี่ อยู่ครับ มันแต่หมายถึงว่ายังมีชีวิตอยู่อะแต่ตอนนี้ติดผัวไปแล้ว ไม่มาเล่นเกมกับเพื่อนแล้ว ตอนนี้ทะเลอะ
ในชีวิตอะ พูดแล้วทำนะเดี๋ยวรอ
คืออะไรวะ
ใครพูดอะไรหรือเปล่า
อะไรวะ
อะไรพี่
อะไรวะ
พูดแล้วทำนะเดี๋ยวรอ
คืออะไรวะ
ประโยคที่มันโพสต์ชีวิตอะ
พูดอะไรวะ
ใช่เปล่าใช่แก๊งเขาเปล่าเฮีย
ใช่ตัว S ตัว S
ใช่ใช่เอส
ฮัลโหล ฝั่งเฮียด้วยมันขอยอมแพ้แล้วสภาโทรมาบอกแล้ว
แล้วไงแล้วกลับไปสภาเหรอ
ใช่ครับใช่ รวมสภาเลยครับ
ไม่เป็นไรเท่ากับว่าเรา5ไฟก็นั่นแหละ
ไม่เป็นไรกูด่า
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไม่เป็นไรกูด่าคุยไปกลางดงศพเลย
คุยหลายอันจัด
เจอกันสภาเลยเด้อทุกคน
อุ้ยพี่พลอยไม่เบรกเลยอ่ะพี่พลอย
เหรอไม่หนุกเลย
รถมันนี่ไง
มันก็จริงๆมันก็ใกล้จะตัดแล้วล่ะ
นิ่มยังไง
เมื่อกี้แม่งเสียงหลงหลายรอบแล้วเนี่ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยแก๊งมันมีแต่ของไอ้เหี้ยฝีมือมันมีที่ไหนอะ ไม่เล่นกิจกรรมเหี้ยอะไรไม่เคยเห็นจะแพ้แม่งเลยไอ้สัตว์
ไฟแรกนี่สะดุ้งโหยงเลยครับ
เขาไอ้เหี้ยไฟแรก